สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับช่างบอยก็จะมารีวิว เรื่องซ่อม rack นะครับ CLA 250 นะครับเพื่อนๆอันนี้นอกจากอาการ rack แล้วนะครับ ยังมีเรื่องของยอยด้วยนะครับ คราวนี้เราจะรู้ได้ยังไงว่ายอยเสียงดังหรือไม่ดังนะครับ ลูกค้าแจ้งว่า เวลาเราเลี้ยวนะครับ ถือหน่อย เวลาเราหักพวงมาลัยเลี้ยวนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ ก็จะมีกึกกักกึกกักที่พวงมาลัยฮะพวงมาลัยเวลาหมุนจะกึกกักกึกกักนะครับ ตอนนี้เรามาเช็คที่ rack หลังจากซ่อมไปแล้วนะครับ เนี่ยจะไม่มีกึกกักนะครับเพื่อนๆ พวงมาลัยแน่นเลยนะครับ ล้อตรงก็ไม่สามารถขยับได้นะครับ ก็แสดงว่าพวงมาลัยแน่นนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ไม่มีขยับเลยนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางด้านขวานะครับ ซึ่งก็เหมือนกันนะครับ แหลกแน่นมากเลยนะครับ ไม่มีขยับเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ ไม่มีช่องว่างเลยนะครับ ก็ไปเช็คที่ยอยปรากฏว่ายอยมีอาการหลวมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ยอยกันนะครับเพื่อนๆโอเคครับ โอเคครับเพื่อนๆอันนี้เป็นยอยนะครับ CLA 250 นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆนะฮะจะมีเป็นลักษณะนี้ สาเหตุที่หลวมนะครับ ก็คือตัวนี้2ตัวเกิดจากแหลกพวงมาลัย วิ่งแล้วกุกกักกุกกักนะครับ มันก็จะ สะเทือนมาถึงตัวลูกปืนตัวนี้นะครับ แล้วก็ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับ ไม่ใช่เหล็กนะครับเพื่อนๆก็จะหลวมไวกว่าเหล็กนะครับ อันนี้เป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นก็จะเป็นเหล็กแบบนี้นะครับ เป็นเหล็กแบบนี้จะค่อนข้างหลวมยากนะครับ เพราะว่าเนื้อตัวเหล็กจะค่อนข้างแข็งนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมพอเราอัดเข้าไปแล้วนะครับ จะสามารถ ให้ตัวได้นะครับ เพื่อนไม่เหมือนเหล็ก นะครับ คราวนี้ถ้าแหลกหลวมเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ย มันก็จะไปให้ตัวนี้หลวมด้วย คราวนี้หลวมแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเพื่อนๆ นี้นะครับ มันจะกึกกักกึกกัก นี้นะฮะ เวลาเราบิดเนี่ยจะกึกกักกึกกักเลย ตัวบนทั้งตัวล่างเลยนะครับ จะกึกกักเลยครับ อันนี้เราลองมาดูตัวล่างนะครับ นี่นะฮะตัวล่างก็กึกกักเหมือนกันนะครับเนี่ยกึกกักกึกกัก ได้ยินเสียงเลยกล้องเข้ามาใกล้หน่อย นี่นะฮะกึกกักกึกกักได้ยินเสียงเลย โอเคครับ ก็จะเป็น2ตัวนี้นะฮะเพื่อนๆ สาเหตุที่เราเปลี่ยนลูกปืนไม่ได้ก็เพราะว่าเป็นเสื้อเป็นอลูมิเนียมนะครับตัวนี้เป็นอลูมิเนียม นะฮะ เวลาเราขยับตัวนี้จะรู้สึกแน่นนะครับ แต่จริงๆแล้วภายในตัวนี้มันจะหลวมนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างสมมุตินะครับ ก็คือตัวเสื้อตัวนี้จะแน่นนะฮะแต่ว่าภายในเนี่ยจะสามารถหลวมขยับได้นะครับ ตัวนี้ไม่มีลูกปืนนะครับเพื่อนๆ สาเหตุที่หลวมก็เพราะว่าตัวนี้เป็นอลูมิเนียมนะครับเวลาเราอัดเข้าไปแล้วเนี่ยค่าตัวเลขมันก็จะลดลงนะครับเพื่อนๆช่วงใหม่ๆก็จะไม่เป็นนะครับ พอใช้งานแหลกมีอาการเสียงดังนะครับตัวนี้ก็จะเริ่มเป็นนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ช่างบอยก็กำลังหาวิธีซ่อมอยู่นะครับ แต่สำหรับเคสนี้ลูกค้าคงต้องไปเปลี่ยนที่ศูนย์นะครับ เปลี่ยนทั้งเส้นเลยนะครับเพื่อนๆ ก็ อย่างลูกปืนที่เป็นเสื้ออลูมิเนียมนะครับเมื่อเราถอดออกมาแล้วนะครับพอเราอัดเข้าไปเนี่ยค่าตัวเลขมันจะเปลี่ยนไปแล้วไปนะครับ สาเหตุที่เปลี่ยนไปเพราะว่าอลูมิเนียมเนื้อมันนิ่มกว่าเหล็กนะครับ เห็นไหมครับถ้าเป็นเหล็กเนี่ยพอเราอัดเข้าไปมันจะแน่น มันทำให้ลูกปืน ตัวนี้กระชับนะฮะแต่เป็นอลูมิเนียมถ้าเราอัดเข้าไปแล้วเนี่ย มันไม่แน่นนะฮะมันจะหลวมภายในนะครับเพื่อนๆเวลาเราโยกเนี่ยเหมือนแน่นแต่เช็คจริงๆแล้วไม่แน่นนะครับคราวนี้พอเราไปใส่รถ ก็จะมีพวงมาลัยขึ้นมาก็จะเกิดสเกลใหญ่นะครับก็จะทำให้มีระยะเวลาเลี้ยวกึกกักกึกกักแบบนั้นนะครับ สรุปง่ายๆคือต้องเปลี่ยนชุดยอยพวงมาลัยถึงจะหายนะครับเพื่อนๆโอเคครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับก็